สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ตูนอยู่ที่จอมเทียนครับ มาหา FC ครับ FC อยากเจอฮะ FC มาเที่ยวที่พัทยาครับก็เลยโทรหาตูน อยากเจอน้องตูนก็เลยตูนก็เลยแว้นมา หา FC ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ แล้วก็ FC แฟนคลับ ทุกคนที่เอ็นดูตูนนะครับ ที่ทั้งได้เจอแล้วก็ไม่ได้เจอนะครับขอบคุณมากๆที่มาเที่ยวหากันแวะมาถามสารทุกข์สุขดิบกันเนาะดีใจมากๆครับ ไม่คิดว่าจะ มาแบบว่ามีคนแบบว่ามารักมาเอ็นดูอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆนะครับนะฮะตอนนี้ ดู ทะเลจอมเทียน น้ำใสนะทุกคนพัทยาวันนี้ น้ำใสดูเรือครับเขากำลัง ทำอวนทำอะไรกันอยู่นะ ออกเรือหาปลาหาปูกัน แถวนี้ละมั้งตอนเช้าๆที่เขาขายของทะเลสดๆแต่ตูนแบบตื่นมาไม่ทันนาที จะห่างจากที่ตูนอยู่ประมาณ10 กว่าโลครับ10 กว่าโล ดูบรรยากาศดีมากครับ ตะวันจะตกดินแล้ว บรรยากาศ พี่ FC เขาไม่ออกสื่อทุกคน พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเจ้าหนี้ตามทวง <laughs> ถ้าเกิดว่า FC คนไหนมาหาตูนเขาไม่ออกสื่อแล้วก็จะไม่เอาออกสื่อนะครับพี่เขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้ครับ นี่ค่ะบรรยากาศกลางคืน อยู่ข้างบน พี่เข้ามากันประมาณ6 คน 6 คน <laughs> ได้ยินเสียงพอ <laughs> นี่พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินบุฟเฟ่ทะเลเผากันค่ะพี่ก็พาไปกินบุฟเฟ่ทะเลเผา มีสระว่ายน้ำด้วยเต้นเป็ดเป็ดเป็ดข้างล่าง ดีแท้ไปไหนปะนะ บรรยากาศ มาด้วยมาด้วยเพื่อนนะพี่เขาเอาแมวมาด้วย แมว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  อากาศดีมาก จอมเทียนยามเย็นอ้าว จอมเทียนยามเย็นทุกคน อากาศ พี่เขาขับรถยนต์กันมา ดูขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อนเลยวันนี้มาวันเสาร์ทุกคน ของหมดเยอะ ค่อยๆปู นี่ครับโอ้ยนี่เต็มโต๊ะเลยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในมือนี้นะครับนี่เห็นมือมือเห็นมือ <laughs> พี่เขาแบบหน้าโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้
เด้อ
<laughs>
มุ้งมิ้งสุด
มุงมิงมุงมิงครับน่ารักครับ FC น่ารัก นี่ฮะนี่สดๆเลย
ดูเอามาออกก่อนสิ
โอ้โหครับพี่ใหญ่ครับโดบหอยนะครับนี่
ๆใหญ่โดมหอย กินหอยบำรุงหำนะครับกินหอยบำรุงหำนะครับ
<laughs> อุ๊ย18 บวกนะครับ <laughs> โอเคโอเค แซ่บครับทุกคนมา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 บุฟเฟ่บุฟเฟ่ นี่ครับ
ร้อนเด้ร้อนเด้
ย่าง
อืม
เราต้องย่างแบบว่าไม่ต้องแห้งมากเราถึงจะ
ไลฟ์สดอยู่ปะเนี่ย
ปาก
ค่อยไปลงทีหลัง
ใช่จ้ะ
อืม
ไปปิดไว้ที่มีคนจำไม่ได้ครับนิดหน่อยโอ้โห ป้าสุดอะ
ร้อนมาเนี่ยพี่โบ
ร้อนเนี่ย
ร้อนร้อน หอย
สุกยังอ่ะ
กดครับ
พอลงปุ๊บหมดเลยยังไม่ทันได้หยิบเลย
ใช่ใช่ครับ หมดจริงหมดจริง
นะ
หยิบมาได้พอลงปุ๊บหมด
ไม่ได้ต้องกล้องนะทุกคน อันนี้หอยนางรมสดนะฮะ
ใช่ อืม
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ยน้ำหอยออกน้ำหอยออก เฮ้ย น้ำหอยออก
สดมากทุกคนนี่สดมากนี่แต่ว่าเสียดายเขาไม่มีกระถิน ถ้ามีกระถินกับไอ้นี่นะ หอมเจียวครับแล้วก็
จริงๆมันต้องมีนะเพราะว่าช่วงนี้หน้ากฐิน
ใช่หอมเจียวกระถินแล้วก็ อะไรนะพี่
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผา หอยสดๆหวานๆ ทุกคนดู
นี่มันออก
ความสดของหอย
เขียวขี้ม้า
อะไรเนี่ยมันสีออกม่วงๆนุ่น
นี่ฮะ จะได้ไม่มีที่บอก
ขนาดน้องชายเขาอะพี่ต้องเสียตังค์ จริงๆพี่ต้องขับรถต้องดูให้นะนี่เขาเขียวแล้ว
ว้าคุณนะ
ตัวไหลหมดเลยเนี่ย
สดหอย
กลับดิ
หวานมาก
โอ้ย เนี่ยถ้าไอเนี่ยแหลมแหลมอะ
หวานหวาน
แหลมแหลม ตัวผู้
ผู้หญิงน่าจะคุ้นๆมันบอกมันไปเห็นบ่มันเห็นจากไหนก็ไม่รู้
อันนี้แบบว่าไม่สุกมากครับ นี่ฮะแบบไม่สุกมาก
บอกเหมือนเป็นแฟนคลับดาราอะไรสักอย่าง
ใสๆ
นะตุ๊
จะลองกินสดๆนะกุ้งสด
แกก็ลองไปดูดิแม่งข้นมากไม่มีน้ำเลยอ่ะ
ๆลองกินแบบกุ้งสดๆซาซิมิทุกคน กุ้งซาซิมิสดๆไหม เอาอันนี้คือแบบเขาเพิ่งน็อกมาเลยสดๆเขากินกัน
เป็นยูทูบเบอร์ต้องพูดคนเดียวได้อะ
อยาก
ไม่เอากลัวไม่มีใครดู
<laughs> นี่ฮะ สดๆเลย นั่นนะ นี่คือสด
ที่มันมาริโอป่ะเนี่ย มาริโอแล้วหลุย
หวานมาก หวานทุกคน
เดี๋ยวมึงโดนข้ามหาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงจะโดน
หอยกินหอยแครง
กุ้งเจ๊กินเลยกุ้งเจ๊
พูดเลย
แป้งกุ้งอร่อย แม่กุ้งอร่อย
แบบ
ลืมผัดไทยไปได้เลยอ่ะ
ผัดไทยชนะเลิศเลยนะเว้ย ชนะเลิศจากศูนย์สิริกิติ์เลยนะ
กินผักกินผัก ฮ่าฮ่าอุ้ยหอยสุกหอยสุกแล้วนะเอาออกเนี่ยมันไม่อร่อยนะครับ แป๊บเดียวสุกแล้ว มันสุกแล้วเนี่ย มันจะแห้ง
พี่ตูบอกหอยเฮ้ย พี่อะไรให้เลยพี่ตูน
<laughs> หอยปิวครับหอยปิว
ลำบากมากคนดังเนี่ยพูดคนเดียว
<laughs> เดี๋ยวกิน หอยกับผัก เนี่ย ใช่ไหมพี่ ได้อยู่เนาะมันสดไง
Thank you โห
เอ๋
นอกจากพ่อก็พี่แหละเป็นคนแกะกุ้งให้กินเนี่ย
อืม
เอางู เอางู
ไข่มันกุ้งเต็มหัวเลย
ปูขึ้นอีกเลยเอาขึ้นย่างเลยปูม้า ย่างเลยครับ ย่าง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 
ย่างที่แปลว่าเดินอะนะ
<laughs> ปูคือตัวน้อยนี่ฮะ
รู้สึกเหมือนมาทะเลหน่อย
กินไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันแบบกินแบบชิลๆมาทะเลแล้วต้องกินซีฟู้ด
เออ
ป้าหอยนี่แบบ โอ้โห
อันนี้หอยปิ้งเอ้ยหอยย่าง
หอยย่างนะห
หอยย่าง
อย นางรมย่าง นี่ครับตัวนี้แบบสุดยอดทุกคนนี่นี่ อุ้ยใหญ่ๆมากเลย ไปเรื่อยครับ
กินสดก็ได้ไม่ใช่เหรอ
กินสดก็ได้ฮะคนหนึ่งกินยำปูม้าสดๆได้เลย
ถ้าอยากกินหวานๆก็ซื้อน้ำตาลมากินเลยง่ายกว่าป่ะ
<laughs> แบบนั้นก็ได้นะพี่ <laughs> ได้อยู่นะอย่างนั้นนะ ร้อนร้อน
ไม่หอยจอง โอ้ยกั้งดำหมดแล้ว
ยิ่งมีตัวเดียวอยู่ดำแล้ว
สงสารมันน่าเห็นแล้วสงสาร บอบบาง
ย่างนะครับแต่ว่าต้องเป็นแบบปูไข่ดองนะพี่เนาะอย่างเงี้ยไปปูไข่ดองโอ้โหมันซืดๆเลย นี่กินไปเรื่อยๆครับ
หอยหวานไหมกินเป็นไหม
หอยข้างบน เอาหอยมันอยู่ตรงไหนล่ะ
แกะได้ไหม
เดี๋ยวพี่มันอยู่ตรงไหนล่ะ
เฮ้ยใช้ความพยายามหน่อยเด็กตูน
เดี๋ยวหอยนี้มันกินยากมากเลยครับนี่ แหม ต้องใช้ความพยายามแงะก่อนอ๋อนี่ไง โอ้โห สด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  สดมากทุกคนคือแบบ นี่เลยฮะ หวาน
นี่เครื่องเคียงเขาก็มี
จุ่ม กินเลย สุกครึ่งดิบครึ่งอะ
นี่หวานจับเลยแป้งเลย
หวานเลย กินอย่างเงี้ย อุ้ย ขาด
เขาใส่อันนั้นหรือเปล่า
แล้วแต่คนชอบนะใครชอบแบบสุกๆก็ กินแบบสุกๆนะฮะ กินแบบดิบๆ
โอ้ย
ช่วงเวลาแห่งซี่โครงครับตอนนี้
มีหูไว้กั้นหูเนี่ย
นี่ครับเราจะจัดการ นี่ฮะพี่เขาจะจัดการ
ปึ๊บ
อันนี้ปูดำทุกคน
สายจับแล้วว่าห้า
ตัวนี้ไม่สุกตัวนี้ไม่สุกนอนเงี้ย
ปึ๊บ
นี่โอ้โห ร้อนร้อนฮะ
เนี่ยแป้งดูเนี่ยโอ้
เอา อ๋อตรงนี้นี่เองอ๋อ <laughs>
เออเราไม่ได้ว่ามีหัวไว้กั้นหูเข้าใจป่ะตูน
ครับเนี่ย
เวลาที่พูดอะฟังเนี่ย
ฟังครับฟังครับฟังครับฟัง <laughs> ฟังอยู่ครับ
ดีมาก ต้องงั้น ไปดื้อกับพี่เขา อย่ามาดื้ออย่ามาดื้ออย่ามาดื้อ
อย่าดื้ออย่าดื้อพี่เขาบอก
อย่ามาดื้อพี่
เนื้อหายไปไหนมางำเนื้อปู
สาบานได้ว่า ไม่คุ้มค่าแรงกูเลยเนี่ยแกะเนี่ย โอ
<laughs> เดี๋ยวรอ้ดูครับปูดำครับเดี๋ยวคน นี่
ไม่ฟันน่าจะไปอะไรไม่ได้ทำเลยไปทำที่เอาป้า
โอ้ย
เป็นไง
ความสดทุกคน
นี่ไงเห็นปะ
สดมาก
หวานเลยเนี่ย
นี่ฮะไปโอ้แกะให้สาวๆฮะสุภาพบุรุษนี่
อีหยดหยดเลยอ่ะ
นี่ฮะเยิ้มๆครับ ปูดำรอ
กินคุ้มนะ โอ้ยมากเลย เออโอ้
สดน้ำฟื้นมีข้าวร้อนๆหน่อยนะพี่เนาะซีฟู้ดราดโอ้โหแซ่บ
ไม่กิน
เอาเหรอ
อันนั้นมันถุงลมมัน
ไม่กินใช่ไหม
<laughs> อันนั้นกินไม่ได้ครับกินไม่ได้
กินกันเชียงมันนี่
นม มันเนาะนมปูใช่ไหมพี่
ถุงลม
ถุงลมเหรอ โหนี่สดๆมายังกระดิกกระดิกอยู่เลยทุกคน ตุนกลับก่อน โอ้โห จริงๆอ่ะเขาเอามายังไม่ตายทุกคนมันสลบ
อืม
ใครอย่าไป ไอ้นี่นะ อย่าไปแกะไอ้ออกก่อนนะ
อืม
ไม่แล้วพี่ ของยาก ร้อน อร่อยครับอร่อย เขามีจะมีหมึกสามอย่างหมึกกล้วยใหญ่กับไอ้นี่นะพี่เนาะหมึกกระดองแล้วอีกหมึกสายด้วยสี่อย่าง หมึกสายก็มีเอาไหมพี่เอาไหมหมึกสาย บอก
ดูห้ามบอกหูดิบ
อุ้ย ร้อนฮ้อน อ๋อร้อนจริงเลย อืม มันเขาอร่อย ออกนัวๆมันเค็มหน่อย
ไปตุ้งอยู่นะไปตุ้งอยู่
ให้ใบเดียว
สุกแล้วรอหายร้อนทุกคน นี่ตัวใหญ่มากๆ นี่
700นี่เจ็ดมันคิดเป็นนาทีป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับต้องถามเขาชั่วโมงเป็นรอบมั้ง โห
ดูมันกินน่ากิน
โอ้โหทุกคน เนื้อแบบ ยอด จิ้มเขียวชอบน้ำจิ้มเขียว ผมร้องเพลงฟังด้วย อร่อย สดมาก นี่ครับ โอ้
แกกินอันนี้มันไหม เจ๊ถามว่าแบบกินเป็นเหรอ
ร้อนๆเลยควัน กินปูต้องกินอันนี้ปูดำมันต้องกินกล้ามนะถ้าเกิดแบบไม่ได้ดองน้ำปลาทุกคนปูไข่ดองเงี้ย ปูนึ่งมีปูปิ้งปูย่าง
พูดคนเดียว
นี่ฮะ โอ้ยจ๋า
ตำส้มตำมาให้
โอ้ยขอบคุณครับพี่
เออกินไปสองคนเนี้ย
ป้าดนะ มาครับ
ช่วยหน่อย
แล้วพี่ไม่กินเหรอ มา
เผ็ดหรือเปล่าเนี่ยปกติน่าจะเผ็ดมาก
ขอบคุณครับ
ชิมเบิงอันนี้ตำอะไรคะเนี่ยปลาร้าไง
เอาซิม
แซ่บบอแซ่บบอว่าเป็นอาเผ็ด ยังไม่ได้ชิมเลยโอ้ย กล้องเขาอยู่ตรงนี้นี่
แซ่บมาก
แซ่บปะ
แซ่บแซ่บ โอ้กินโดนพริกอ่ะ
ก็ไอตัวมัน แค่ไอตัวมันไม่กิน เปรี้ยวกับหวานไอตัวมันกินเค็ม เค็มอย่างเดียวเลย
ใช่
ก็ไอตัวมันกินเค็มอ่ะ
<laughs>
นัวอยู่ปะนะ
ปลาร้านัว
อันนี้ปลาร้าขวดใช่ไหมคะ
น่าใช่ปลาร้าไอ้นี่หรือเปล่า กินเรื่อยๆทุกคน อร่อยอร่อยหวานหวาน เติมถ่านไหมพี่ มันไม่แรงไง เติมถ่านฟรี เติมดิ ครับ อร่อย เติมถ่านให้หน่อยครับสองเตา มีครับ มีดิ มีห้องน้ำ ลาไปด้วยตัวนี้แหละครับทุกคน เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆ ปึ๊บ อร่อย โอ้โห ออกแรงหน่อยทุกคน สองเตาเลยครับ สดมาก
โอ้ น่ากินมากเห็นแล้วยังอยากกินด้วยเลยอะ
มันแข็งมากนะ อย่าไป ว้าย ครับ โอเคครับ ลาไปด้วยคำนี้ ไปแล้วครับ กินเรื่อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า
คนเดียวอะ
<laughs>
มากับคนดังนะเขาไม่คุยกับเรา
สวัสดีครับ <laughs> พี่แกล้งพี่เขาแกล้งครับ บ๊ายบายครับ